เคยลองย้อนกลับไปนึกดูไหมครับว่า เรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ หรือเป็นแค่ความทรงจำเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันค่อยๆ หล่อหลอมตัวตนและความสุขของเราในทุกวันนี้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาสำรวจความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากๆ นี้ไปพร้อมกันครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพถ่ายเก่าๆ สักใบหนึ่ง มองเผินๆ ก็อาจจะเป็นแค่กระดาษสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่พอเรามองลึกลงไป ในนั้นมันกลับเต็มไปด้วยเรื่องราว ความรู้สึก กลิ่นหรือแม้กระทั่งเสียงในวันวานเลยนะ ภาพแค่ใบเดียวเนี่ยแหละครับ สามารถปลุกความทรงจำทั้งบท ให้กลับมามีชีวิตขึ้นมาได้เลย นั่นก็เพราะว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนเนี่ยก็เปรียบเสมือนหนังสือเล่มหนึ่งเลยครับ เป็นหนังสือที่มีแค่เล่มเดียวในโลกด้วยนะ เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร รอให้เราค่อยๆเปิดอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจความหมายของมันครับ หนึ่ง. เรื่องเล่าชีวิตและความสุขครับ การที่เราได้ทบทวนเรื่องราวชีวิต หรือที่เรียกว่า Life Story ของตัวเองเนี่ย มันเชื่อมโยงโดยตรงกับความรู้สึกอยู่ดีมีสุข หรือ well-being ของเราแบบที่แยกกันไม่ออกเลยละครับ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าสมองของเรานี่แหละครับ ถูกสร้างมาให้เป็นเหมือนกับนักเล่าเรื่องโดยธรรมชาติเลย คือมันไม่ได้แค่เก็บข้อมูลเป็นชิ้นๆ เป็นท่อนๆ นะครับ แต่มันมีความสามารถที่พิเศษมากๆ ในการร้อยเรียงประสบการณ์ต่างๆ ให้กลายเป็นเรื่องเล่าชีวิตเรื่องเดียวกันที่มีเราเป็นตัวละครเอกนั่นเอง สอง. สมองคือนักเล่าเรื่องเชิงชีวภาพ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า สมองของเรามันทำงานที่น่าทึ่งแบบนี้ได้ยังไงกัน หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยเนี่ย มันคือสิ่งที่เรียกว่า ความจำเชิงบริบทครับ มันคือความสามารถที่แบบสุดยอดมากๆของสมองที่ไม่ได้จำแค่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่บันทึกทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราไปด้วย ลองนึกถึงความทรงจำดีๆ สักเรื่องสิครับ มันไม่ใช่แค่ภาพที่ลอยขึ้นมานะ แต่เป็นเสียงหัวเราะ กลิ่นของอาหาร หรือความรู้สึกอบอุ่นในวันนั้น ทั้งหมดเนี่ยมันถูกผูกติดกันไว้เป็นก้อนเดียวกันเลย เราอาจจะเปรียบเทียบสมองได้เหมือนกับ ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ที่มันคอยบันทึกรายละเอียดต่างๆ ในทุกวินาทีของชีวิตเราแบบอัตโนมัติเลย ไม่ว่าเราจะตั้งใจจำมันหรือเปล่า แต่ทุกประสบการณ์ถูกเก็บเอาไว้หมดเลยครับ และนี่คือสเกลที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆของการทำงานนี้นะครับ ในสมองของเราเนี่ยมีเซลล์ประสาทเป็นหลักหมื่นล้านเซลล์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหมื่นล้านเซลล์ที่ทำงานร่วมกันตลอดเวลา เพื่อสร้างแล้วก็เก็บรักษาเครือข่ายความทรงจำที่ซับซ้อนมากๆ เหล่านี้เอาไว้ แล้วทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่จุดเชื่อมต่อเล็กๆ ที่เราเรียกว่า synapse ครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ทุกความทรงจำทุกเสียงหัวเราะ ทุกบทเรียนในชีวิตของเรา ถูกบันทึกไว้ในรูปแบบของการเชื่อมต่อทางกายภาพ ณจุดที่เล็กมากๆ เหล่านี้เอง นี่แหละครับ คือที่ที่เรื่องเล่าชีวิตของเรากลายเป็นความจริงขึ้นมาในสมองของเรา สาม. หยุดเพื่อตกผลึกชีวิต พอเรารู้แล้วว่าสมองบันทึกทุกอย่างเอาไว้ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วล่ะครับ หลายครั้งเลยนะครับที่เราใช้ชีวิตกันในโหมดอัตโนมัติ คือทำอะไรไปเรื่อยๆ จนประสบการณ์ดีๆ ไหลผ่านไป จนกลายเป็นภาพเบลอๆ แต่ชีวิตที่ผ่านการตกผลึกเนี่ยมันต่างออกไปครับ มันคือการที่เราจงใจหยุดเพื่อค้นหาความหมายในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วนำทุกการกระทำของเรามาเชื่อมโยงกับเป้าหมายที่ใหญ่กว่าของชีวิต เหตุการณ์ในชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์เลยครับ ถ้าเราไม่เคยหยุดเพื่อจะเอามันมาพิจารณา แล้วก็ประกอบเข้าด้วยกัน ชิ้นส่วนเหล่านั้นมันก็จะกระจัดกระจายไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เคยเกิดเป็นภาพที่สมบูรณ์และมีความหมายขึ้นมาเลย แล้วเราจะเริ่มกระบวนการตกผลึกความคิดนี้ได้ยังไงล่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ยากเลยนะครับ เรามาดูเครื่องมือง่าย ๆ ที่ทุกคนสามารถใช้ได้ทันที เพื่อเริ่มต้นการเดินทางย้อนรอยความทรงจำของตัวเองกันครับ กุญแจสำคัญอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี้เองครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายเก่าๆ เครื่องประดับชิ้นโปรด ของสะสม หรือจะเป็นวัตถุอะไรก็ได้ที่เราเคยมีประสบการณ์ร่วมด้วย สิ่งของธรรมดาธรรมดาเหล่านี้นี่แหละครับ คือประตูสู่ความทรงจำที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ อัลบั้มรูปเก่าๆสักเล่ม หรือแหวนเพียงแค่วงเดียว อาจจะบรรจุเรื่องราวชีวิตของเราไว้ได้ทั้งหมดเลยก็ได้ มันไม่ใช่แค่สิ่งของนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสมอที่ผูกเราเอาไว้กับประวัติศาสตร์ และอารมณ์ความรู้สึกในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆของชีวิต และนี่คือขั้นตอนง่ายๆ ที่จะนำแนวคิดนี้มาลงมือทำได้จริง ๆ ครับ ลองเริ่มต้นจากการเลือกสิ่งของมาสักชิ้นหนึ่ง แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองได้จมลงไปในความทรงจำนั้น จากนั้นค่อยๆ ถามตัวเองว่า เอ๊ะ สิ่งนี้เคยมีความหมายกับเรายังไงในตอนนั้น แล้วตอนนี้ล่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการลองเชื่อมโยงความหมายนั้น เข้ากับเป้าหมายและทิศทางของชีวิตในปัจจุบันของเราดูครับ ประเด็นสำคัญก็คือ การทำความเข้าใจเรื่องราวชีวิตของตัวเองเนี่ย มันมีประโยชน์มหาศาลจริง ๆ ครับ มันสร้างความรู้สึกอยู่ดีมีสุขที่มั่นคงขึ้นมา เป็นเหมือนเกราะป้องกัน แล้วก็เป็นพลังใจให้เราทำให้การกระทำในแต่ละวัน มันสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต และอาจจะยังช่วยส่งเสริมสุขภาพของระบบประสาทในระยะยาวได้อีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เมื่อเราได้ย้อนกลับไปอ่านหนังสือชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่คือสิ่งที่เราแต่ละคนกำลังจะเขียนมันต่อไป แล้วเรื่องเล่าบทต่อไปของชีวิต จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรดีครับ